เจ้าแม่จื่อแม่จื่อชนกนันท์ปวงคำเจ้ามาจากอำเภอภูซางค่ะ จื่อร้านจื่อร้านแพรวรุ่งปวงแพรวรุ่งผ้าฝ้ายค่ะทำเกี่ยวกับแนวสไตล์ไทยลื้อนะเจ้าเป็นแพรทั้งหญิงทั้งชายนะเจ้าเจ้า แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าเปิ้นต้องการแบบไหนคอจีนอย่างนี้ก็มีเจ้า ผลิตภัณฑ์เก่าก็คือจะเป็นเป็นแบบอี้นะเจ้าเนาะของผู้หญิงนะคะ ของผู้ชายก็มีเจ้าผู้ชายก็จะเป็นแบบนี้เจ้า ผู้ชายก็จะเป็นแบบอี้นะเจ้าเนาะ คนต้องการน้ำไหลหรือลายจกใส่แต่งเขาก็เอาแต่งให้เปิ้นอีนะเจ้า ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็ตอนนี้แม่ก็จะเอา เอาผ้า ย้อมสีธรรมชาตินะเจ้ามาประยุกต์ให้ใหม่นะเจ้าเป็นเกี่ยวกับผ้าย้อมใบอัน อะโวคาโดเจ้า เพราะว่านายอำเภอเปิ้นก็ให้ส่งเสริมอีนะเจ้าให้ใจผลิตภัณฑ์ตำบลตัวเก่าอีนะเจ้าอำเภอตัวเก่าอีนะเจ้า อันนี้เป็นผ้าฝ้ายย้อมด้วยสีอะโวคาโดเจ้าสีธรรมชาติเจ้าอันนี้กับพันสองเหมือนกันนะคะเจ้า ไปตามตามอัน ไปตามอันที่เปิ้นเปิ้นฮิตอีนะเจ้า ลายเอส เจ้าอันนี้ก็ขายดีที่สุดเจ้า